เป็นยังไงกันบ้างคะฮวงจุ้ยบ้านดี
มีอะไรนะ จำไม่ได้ อะไรอะไรไม่เทคสอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง UniqueNette นะคะ กับช่วงแม่แม่มูเตลูค่ะสำหรับ อี พี แรกนะคะ เราเอาเรื่องสีเสื้อมงคลประจำวันมาฝาก อี พี นี้นะคะ เรามากับ topic ที่ว่า ฮวงจุ้ยบ้านดี ชีวิตมีแต่เฮงค่ะ สำหรับเรื่องฮวงจุ้ยของบ้านนะคะ ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนเสริมแล้วรับรองว่าความเฮงความรวยรออยู่แน่นอนค่ะ ตัวแรกที่จะพูดถึงกันก็คือทิศของบ้านนะคะ ควรหันหน้าบ้านไปทางทิศใต้และทิศเหนือค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อบ้านตามทิศนี้แล้วนะคะ ลมจะโชยเข้าบ้านแบบเย็นสบายนะคะ เหมือนคำที่บอกว่าอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ และต้องให้บ้านเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะ บ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยธรรมชาติที่โอบล้อมรอบบ้านนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวค่ะ ต้นไม้ที่ให้ร่มเงานะคะ ก็คือความเจริญงอกงามที่จะมาช่วยส่งเสริมเรื่องความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตและเงินทองของเราให้งอกงามค่ะมาพูดถึงเรื่องประตูหน้าบ้านกันบ้างนะคะ สำหรับประตูหน้าบ้านที่จะเปิดรับทรัพย์นะคะ ในระยะ สี่สิบห้า องศาค่ะ ต้องไม่มีป้ายโฆษณา ไม่มีเหลี่ยมมุมตึกทิ่มแทงเข้าสู่ประตูบ้านเรา ไม่มีเสาไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่บังอยู่นะคะ ประตูหน้าบ้านค่ะ ไม่ควรตรงกับประตูหลังบ้าน ถ้าประตูทั้งสองบานตรงกันนะคะ ให้หาเฟอร์นิเจอร์หรือฉากกั้นมาบังไว้ไม่ให้ตรงกันค่ะบันไดนะคะ ต้องมีความแข็งแรงมั่นคง บันไดบ้านถือเป็นตัวเชื่อมโยงพลังงานดีระหว่างตัวบ้านในแต่ละชั้นนะคะ ต้องเหยียบได้เต็มฝ่าเท้า และมีความแข็งแรงเพราะบ่งบอกว่าบ้านนั้นมีความมั่นคงค่ะนำของไม่ดีออกจากบ้าน การนำของไม่ดีออกจากบ้านก็เปรียบเสมือนการนำพลังงานที่ไม่ดีออกไปด้วยนะคะ ทิ้งๆไปเลยนะ อะไรที่เป็นของเสียของพังอย่าเก็บไว้กับบ้านค่ะปรับเฟอร์นิเจอร์ส่งเสริมมิตร เฟอร์นิเจอร์นะคะ ควรที่จะจัดให้ล้อมวงหรือว่าชิดกันนะคะ เพื่อง่ายต่อการพูดคุยกันของสมาชิกในบ้าน หรือถ้ามีแขกเหรื่อเข้ามาอย่างนี้เนาะ ไม่ควรชิดผนังทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ภายในบ้านไม่ดีค่ะ จัดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ควรจัดการทำความสะอาดทุกพื้นที่ของบ้านให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอค่ะ รวมไปถึงเพิ่มต้นไม้หรือว่าปลูกดอกไม้ก็ได้นะคะ เพื่อปรับพื้นที่ให้มีอากาศถ่ายเทสะดวกภายในบ้านค่ะ และก็ นำน้ำพุมาตกแต่งบ้านได้นะคะ เพราะว่าน้ำพุค่ะเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งนะคะ ในหลักของฮวงจุ้ยแล้วนะคะ จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพลังและความเจริญรุ่งเรืองที่เป็นสัญลักษณ์ของเงินทองค่ะ มาพูดกันถึงเรื่องการจัดวางสิ่งของในบ้านเพื่อเสริมดวงกันบ้างค่ะ สำหรับบ้านของเราเนี่ยนะคะ โซนทิศเหนือจะเป็นทิศธาตุน้ำค่ะ ควรตกแต่งด้วยน้ำพุหรือวัตถุทรงโค้ง ทรงกลม มีความมันวาวนะคะ หรือจะเป็นรูปคลื่น หรือใช้สีฟ้า สีน้ำเงิน เทา ดำ ขาว เงิน และสีทองได้ค่ะ แต่ ด้านทิศเหนือเนี่ยนะคะ ห้ามใช้สีเหลือง ส้ม ครีม น้ำตาล โอรส ตกแต่งบ้านเด็ดขาดค่ะ มาถึงโซนทิศใต้ของบ้านนะคะ ทิศนี้จะเป็นทิศธาตุไฟค่ะ ควรประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ ต้นไม้ หรือวัตถุทรงสูง ทรงกระบอก ทรงพีระมิด หรือใช้สีแดงและสีชมพูเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้สีฟ้า น้ำเงิน เทา ดำ ตกแต่งบ้านทางทิศใต้เด็ดขาดค่ะ ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ อันนี้จะเป็นทิศธาตุไม้ค่ะ ควรตกแต่งบ้านด้วยต้นไม้ น้ำพุ หรือวัตถุทรงสูง รูปทรงที่เป็นคลื่นคลื่นเกลียวคลื่นอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าใช้สีเขียว ฟ้า น้ำเงิน เทา ดำ ตกแต่งบ้านได้ค่ะ แต่ห้ามใช้สีเงิน สีทอง โลหะต่างๆ ตกแต่งบ้านนะคะ ในทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ มาถึงทิศตะวันตกกับทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ อันนี้จะเป็นทิศธาตุทองค่ะ ควรตกแต่งด้วยโลหะ ทรงกลม มีความแวววาว เซรามิกก็ยังได้นะคะ เครื่องปั้นดินเผา หรือวัตถุที่มีสีเงิน ทอง น้ำตาล ครีม เหลือง ส้ม และโอรสค่ะ ห้ามใช้สีแดง สีชมพู ตกแต่งบ้านในทางทิศตะวันตก หรือทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเด็ดขาดนะคะ มาถึงอีกสองทิศนะคะ สำหรับทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตรงนี้จะเป็นทิศธาตุดินนะคะ ควรตกแต่งบ้านด้วยเซรามิก เครื่องปั้นดินเผา หรือใช้วัตถุสีเหลือง ส้ม ครีม น้ำตาล โอรส แดง ชมพูค่ะ ห้ามใช้สีเขียวตกแต่งบ้านในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้เด็ดขาดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ topic ที่แม่แม่เองนำมาฝากทุกคนวันนี้กับช่วงแม่แม่มูเตลูในช่อง UniqueNette สำหรับ ฮวงจุ้ยบ้านดีชีวิตมีแต่เฮงนี่นะคะ ถ้าใครลองทำดูแล้ว มันดีจริงเฮงจริง ยังไงก็มาบอกเล่ากันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย